มีเงินเก็บน้อยก็เกษียณสุขได้ แค่ใช้ชีวิตเรียบง่าย หลายคนกังวลว่า ถ้าเงินเก็บไม่ถึงล้าน จะเกษียณยังไง บางคนคิดว่าต้องมีบ้านหรู รถหรู เงินเก็บก้อนใหญ่ จึงจะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขได้ แต่จริงๆ แล้ว ความสุขหลังเกษียณไม่ได้วัดด้วยจำนวนเงินในบัญชี แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิด การใช้ชีวิต และความเรียบง่ายที่เราสร้างขึ้น วันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่า ถึงมีเงินเก็บน้อย คุณก็สามารถเกษียณสุขได้ ถ้าเข้าใจหลักคิดแบบนี้ 1. ความเข้าใจผิดเรื่องการเกษียณ หลายคนเชื่อว่า การเกษียณคือช่วงเวลาที่เราต้องมีเงินเก็บก้อนใหญ่ในบัญชี อย่างน้อยหลักล้านบาทขึ้นไป ถึงจะใช้ชีวิตได้อย่างสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในอนาคต ความคิดแบบนี้ถูกปลูกฝังมาตลอดจากสังคม สื่อ หรือแม้แต่คำแนะนำจากคนรอบตัว จนทำให้หลายคนรู้สึกท้อแท้ตั้งแต่ยังทำงาน เพราะรายได้ที่หามาแทบไม่พอใช้ จะให้เหลือเก็บหลักล้านก็แทบเป็นไปไม่ได้ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่คนจำนวนมากเข้าใจผิดคือ การเกษียณที่มีความสุขไม่ได้ขึ้นกับตัวเลขในบัญชีเสมอไป หากขึ้นอยู่กับวิธีคิดและรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคน ลองสังเกตผู้สูงวัยในชนบท หลายคนแทบไม่มีเงินเก็บมากมาย แต่กลับดูใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขาอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ มีพื้นที่ปลูกผักปลูกข้าว กินอาหารง่ายๆ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ต้องผ่อนบ้าน ไม่ต้องผ่อนรถ และไม่ต้องวิ่งตามค่านิยมของสังคมเหมือนคนเมือง ทุกวันเต็มไปด้วยกิจกรรมเล็กๆ ที่สร้างความสุข เช่น ตื่นเช้ามาออกไปเก็บผัก เดินเล่นคุยกับเพื่อนบ้าน หรือเล่นกับหลานๆ ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนว่า ความสุขไม่ได้จำกัดอยู่ที่ตัวเลข แต่เกิดจากความพอเพียง และความสงบที่ใจ ในทางตรงกันข้าม หลายคนที่มีเงินเก็บก้อนใหญ่ กลับยังรู้สึกไม่มั่นคง เพราะพวกเขายังยึดติดกับการใช้ชีวิตหรูหรา ค่าใช้จ่ายสูงและไม่สิ้นสุด สุดท้ายแม้มีเงินมาก ก็ยังคงเครียดว่าจะไม่พอใช้ หรือกลัวเงินหมดก่อนตาย ความเข้าใจผิดที่ว่าเกษียณต้องรวยเท่านั้นถึงจะสุข จึงเป็นกับดักทางความคิดที่ทำให้หลายคนเหนื่อยโดยไม่จำเป็น บทเรียนสำคัญคือ การเกษียณสุขไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงินที่มี แต่เริ่มจากการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย พอใจในสิ่งที่มี ลดการเปรียบเทียบ และหาความหมายจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิต ถ้าเข้าใจตรงนี้ เราจะเห็นว่ามีเงินมากหรือน้อย ก็ไม่ใช่ตัวกำหนดความสุขเลย
2. เคล็ดลับแรก ลดค่าใช้จ่ายคงที่ เมื่อพูดถึงการเกษียณ หลายคนกังวลว่าจะไม่มีรายได้ประจำ จึงกลัวว่าเงินเก็บที่มีอยู่น้อยนิดจะไม่พอเลี้ยงชีพ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้เงินไม่พอ ไม่ใช่เพียงเพราะรายได้หายไป แต่เป็นเพราะค่าใช้จ่ายคงที่ ที่เราผูกพันไว้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าน้ำค่าไฟที่สูงเกินจริง หรือแม้แต่การสมัครบริการที่ไม่จำเป็น การลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรามีอิสระ แม้เงินเก็บจะไม่ได้มากมายก็ตาม ตัวอย่างเช่น ถ้าอยู่บ้านในเมืองที่ต้องเช่าเดือนละ10,000 บาทต่อไปอีก 20 ปี เงินเก็บหลักล้านก็ไม่พอ แต่หากเลือกย้ายกลับไปอยู่บ้านเล็กๆ ที่ต่างจังหวัด แม้ไม่หรูหรา แต่ไร้ค่าเช่า เราจะลดภาระได้ทันที อีกตัวอย่างหนึ่งคือการลดขนาดรถยนต์ จากรถคันใหญ่ที่สิ้นเปลืองน้ำมันและค่าซ่อม มาเป็นรถเล็กหรือมอเตอร์ไซค์ที่ดูแลง่ายกว่า เงินที่เคยหายไปกับค่าใช้จ่าย ก็จะถูกเก็บไว้ใช้ในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แทน ไม่เพียงเท่านี้ การลดค่าไฟจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เช่น เลือกใช้พัดลมแทนแอร์ในบางเวลา หรือปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ยังช่วยประหยัดได้ปีละหลายพันบาท การตัดสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่เมื่อนำมารวมกันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่ช่วยยืดอายุเงินเก็บให้นานขึ้นได้มาก หัวใจของเคล็ดลับนี้คือ การจัดลำดับความสำคัญใหม่ ถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งจำเป็นจริง ๆ เมื่อเราลดค่าใช้จ่ายคงที่ลง จะพบว่าเงินบำนาญ ดอกเบี้ยเงินฝาก หรือรายได้เสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็เพียงพอ ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีเงินก้อนโตหรือไม่ และนี่คือก้าวแรกสู่การเกษียณสุขอย่างแท้จริง
3. การสร้างแหล่งอาหารและรายได้เล็กๆ เมื่อเราเกษียณสิ่งที่หลายคนกลัวคือรายได้หยุด แต่ค่าใช้จ่ายยังอยู่ แต่ถ้าเราปรับมุมมองใหม่ จะพบว่าการมีเงินเก็บไม่มากไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถ้าเราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า แหล่งพึ่งพาตนเองขึ้นมาได้ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือแหล่งอาหาร เพราะค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารคือรายจ่ายหลักของทุกบ้าน หากสามารถลดตรงนี้ได้ เงินเก็บที่มีน้อย ก็จะยืดอายุการใช้ออกไปได้หลายเท่า การปลูกผักสวนครัวเล็กๆ หลังบ้านไม่ใช่เรื่องยาก แม้จะมีพื้นที่เพียงไม่กี่ตารางเมตร เราก็สามารถปลูกพืชที่ใช้ประจำ เช่น พริก มะนาว ตะไคร้ กระเพรา ผักบุ้ง หรือคะน้า การมีผักเหล่านี้ไว้ในครัว คือการลดค่าใช้จ่ายโดยตรง ยิ่งถ้ามีผลผลิตมากเกินกิน ยังสามารถแบ่งปัน หรือขายให้เพื่อนบ้าน เกิดเป็นรายได้เสริมเล็กๆ ที่ไม่ต้องลงทุนสูง และทำให้เรารู้สึกภูมิใจ นอกจากอาหารแล้วยังมีวิธีสร้างรายได้เล็กๆ อื่นๆ อีก เช่น การทำขนมขายในชุมชน เปิดร้านกาแฟเล็กๆ หน้าบ้าน หรือแม้แต่รับจ้างงานฝีมือเล็กๆ น้อยๆ เช่น ซ่อมจักรยาน หรือเย็บผ้า สิ่งเหล่านี้อาจไม่ทำให้รวย แต่ช่วยเพิ่มเงินเข้ามาเป็นประจำ และที่สำคัญคือทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่า ไม่ได้เป็นภาระต่อครอบครัว หลายคนอาจคิดว่าการทำงานเล็กๆ แบบนี้ไม่คุ้ม แต่ในความจริง การมีรายได้เสริมเพียงไม่กี่พันบาทต่อเดือน ก็เพียงพอที่จะช่วยจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ หรือค่าใช้จ่ายเล็กๆ ได้แล้ว และนั่นหมายความว่าเงินเก็บก้อนหลักจะไม่ถูกใช้ไปกับค่าใช้จ่ายประจำมากนัก การสร้างแหล่งอาหารและรายได้เล็กๆ จึงไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความมั่นคง และกำลังใจที่ทำให้เรามีชีวิตหลังเกษียณที่มั่นคงและมีคุณค่ามากขึ้น
4. ใช้เงินอย่างมีสติ เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ เงินเก็บที่มีอยู่อาจไม่ได้มากมาย สิ่งที่จะทำให้เรายังใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ไม่ใช่การหาวิธีใช้เงินให้มากขึ้น แต่คือการใช้เงินอย่างมีสติ ทุกบาททุกสตางค์ที่ออกจากกระเป๋าต้องมีเหตุผล และตอบคำถามได้ว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงหรือไม่ การใช้เงินโดยไม่คิดทำให้แม้มีเงินก้อนใหญ่ก็หมดไปได้เร็ว แต่ถ้าใช้ด้วยสติ แม้มีเงินน้อย ก็อยู่ได้อย่างยาวนาน หลักการง่ายๆ ที่ควรนำมาใช้คือการจัดสรรเงินแบบ 70 30 หรือ 50 30 20 ซึ่งเคยใช้ได้ผลในวัยทำงาน และยังใช้ได้ในวัยเกษียณ เพียงแต่ปรับสัดส่วนให้เหมาะกับชีวิต เช่น เงิน 70%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 20%สำหรับเก็บออมต่อเนื่อง และ 10%สำหรับความสุขเล็กๆ น้อยๆ การแบ่งเช่นนี้ช่วยเราไม่ใช้เกินตัว และยังมีเงินสำรองไว้เสมอ อีกสิ่งสำคัญคือ การตัดสิ่งฟุ่มเฟือย เช่น ของใช้แบรนด์เนม มื้ออาหารหรู หรือการเดินทางที่ไม่จำเป็น แทนที่จะจ่ายเพื่อโชว์ ควรเลือกจ่ายเพื่อสุขภาพ ความสงบ และความสุขเล็กๆ ในชีวิต เช่น การซื้อผักสดจากตลาด การนั่งรถสองแถวไปวัดใกล้บ้าน หรือการเลี้ยงหลานๆอย่างอบอุ่น สิ่งเหล่านี้ให้ความสุขที่แท้จริง โดยไม่ต้องใช้เงินมากมาย
การใช้เงินอย่างมีสติ ยังหมายถึงการมองอนาคต เช่น เก็บเงินเล็กน้อยสำหรับค่ารักษาพยาบาล หรือทำประกันสุขภาพพื้นฐาน แม้จะเป็นค่าใช้จ่าย แต่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต เมื่อเรามีการวางแผน เงินที่มีอยู่ก็จะถูกใช้ไปอย่างมีคุณค่า และไม่สร้างความกังวล ดังนั้น ความลับของการเกษียณสุขไหม ไม่ใช่การมีเงินมาก แต่คือการใช้เงินน้อยอย่างชาญฉลาด รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ให้ความสุขจริง และเลือกใช้เฉพาะสิ่งนั้น เมื่อใจสงบ สติอยู่กับการใช้เงิน ความสุขก็เกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องรวยล้นฟ้า
5. ความสัมพันธ์คือทรัพย์สินที่แท้จริง หลายคนกังวลว่าเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ เงินเก็บที่มีน้อยจะทำให้ชีวิตลำบาก แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าและความสุขยั่งยืนไม่ใช่เงินทอง แต่คือความสัมพันธ์ที่เราสร้างมาตลอดชีวิต งานวิจัยมากมายยืนยันตรงกันว่า ผู้สูงวัยที่มีครอบครัว เพื่อนและสังคมที่อบอุ่น จะมีความสุขมากกว่าคนที่มีเงินมากแต่โดดเดี่ยว แม้เงินเก็บจะน้อย แต่ถ้ามีคนรอบตัวคอยดูแล เราก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรเลย ลองจินตนาการดูว่า เรานั่งอยู่ในบ้านไม้หลังเล็ก รายล้อมด้วยเสียงหัวเราะของลูกหลาน กลิ่นอาหารจากครัว และการได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนบ้าน ทุกวันเต็มไปด้วยการแบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น ผักจากสวน ขนมพื้นบ้าน หรือแม้แต่คำพูดทักทาย ความอบอุ่นเหล่านี้มีค่ามากกว่าเงินหลายล้าน ที่ทำให้เราต้องกินข้าวเพียงลำพัง ความสัมพันธ์ที่ดีจึงกลายเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีวันหมด และยังเป็นพลังใจที่ทำให้เราใช้ชีวิตเกษียณอย่างสงบ ในทางกลับกัน หากเรามีเงินเก็บมาก แต่ขาดครอบครัวและเพื่อนที่จริงใจ ชีวิตหลังเกษียณอาจเต็มไปด้วยความเหงาและความเครียด เงินไม่สามารถซื้อการกอดที่จริงใจ หรือบทสนทนาที่อบอุ่นได้ สิ่งเหล่านี้เกิดจากการสั่งสมมาตั้งแต่ก่อนเกษียณ ดังนั้น หากอยากมีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุข ควรลงทุนสร้างความสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้ ดูแลครอบครัว รักษาน้ำใจเพื่อนบ้าน และให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง เมื่อถึงวันที่เราเกษียณ แม้เงินเก็บจะไม่มาก แต่การมีคนรักที่พร้อมเดินเคียงข้าง คือหลักประกันชีวิตที่มีค่าที่สุด เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่มาจากหัวใจที่ได้เชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง 6. ความสุขแบบพอเพียง เมื่อพูดถึงการเกษียณ หลายคนมักตั้งเป้าว่าต้องมีเงินเก็บให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะคิดว่ายิ่งมีมากก็ยิ่งปลอดภัย แต่แท้จริงแล้ว ความสุขหลังเกษียณไม่ได้เกิดจากการมีเงินล้นบัญชี หากเกิดจากการใช้ชีวิตตามหลักพอเพียง ที่เน้นความเรียบง่าย และการรู้จักพอ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มีเงินเก็บไม่มาก แต่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ความสุขแบบพอเพียง เริ่มจากการรู้จักพอประมาณ หมายถึงการใช้ชีวิตโดยไม่เกินกำลัง ไม่ทำอะไรที่เสี่ยงหรือเกินตัว เช่น ไม่กู้หนี้เพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย ไม่สร้างภาระระยะยาวที่ทำให้ตัวเองเครียด หากมีรายได้เดือนละหมื่น ก็ควรจัดสรรให้อยู่ได้ภายในกรอบนั้น ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะแต่ละคนมีพื้นฐานชีวิตต่างกัน การยอมรับสิ่งที่เรามีคือจุดเริ่มต้นของความสงบ ต่อมาคือ มีเหตุผล หมายถึงการใช้เงินและการใช้ชีวิตโดยคิดถึงความจำเป็นจริง ๆ เช่น ใช้จ่ายกับอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าซื้อของตามกระแส ลงทุนกับสุขภาพแทนการซื้อสิ่งของหรูหรา เพราะสิ่งเหล่านี้ตอบโจทย์ชีวิตระยะยาวมากกว่า และสุดท้ายคือ มีภูมิคุ้มกัน หมายถึงการเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน เช่น เก็บเงินสำรองเล็กน้อยไว้เพื่อเหตุฉุกเฉิน หรือสร้างรายได้เล็กๆ จากงานที่ทำได้ที่บ้านเพื่อไม่ให้พึ่งพาแหล่งรายได้เดียว เมื่อเรามีทัศนคติแบบพอเพียง ชีวิตหลังเกษียณแม้จะมีเงินเก็บไม่มาก ก็ยังเต็มไปด้วยความสุขได้ทุกวัน ความสุขที่แท้จริงคือการได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีข้าวกิน มีสุขภาพแข็งแรง และมีคนที่เรารักอยู่ข้างๆ สิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่าตัวเลขในสมุดบัญชีเสมอ
7. ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่เงินไม่พอ แต่คือใจไม่พอ หลายคนบ่นเสมอว่า เงินเก็บไม่พอเกษียณ แต่แท้จริงแล้วปัญหามักไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน หากแต่อยู่ที่ใจที่ไม่รู้จักพอ เมื่อเรายังอยากได้สิ่งที่เกินกำลัง ยังเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นอยู่เสมอ ต่อให้มีเงินเก็บหลักล้าน ก็ยังรู้สึกไม่พอ เพราะใจยังโหยหาและไม่หยุดวิ่งตามความต้องการใหม่ๆ ถ้าเรามองไปรอบๆ จะเห็นผู้สูงวัยจำนวนมากที่มีเงินไม่กี่แสน แต่กลับอยู่ได้อย่างมีความสุข เพราะพวกเขายอมรับสิ่งที่มี และรู้จักใช้ชีวิตอย่างสมดุล บ้านเล็กๆ ที่ไม่หรูหราแต่ไม่สร้างหนี้ สวนผักเล็กๆ ที่ปลูกเองได้พอกิน และการใช้จ่ายที่เรียบง่าย สิ่งเหล่านี้ทำให้เงินเก็บที่มีอยู่เล็กน้อย สามารถยืดออกไปได้ยาวนาน ต่างจากบางคนที่แม้มีเงินก้อนใหญ่ แต่ยังคงสร้างภาระใหม่ ซื้อของเกินจำเป็น จนสุดท้ายเงินก็ไม่เคยพอ หัวใจสำคัญคือ ใจต้องพอ เมื่อใจพอเราจะเลิกเปรียบเทียบชีวิตกับใคร เราจะมองสิ่งเล็กน้อยในชีวิตเป็นความสุขที่แท้จริง เช่นการได้ดื่มกาแฟตอนเช้าที่ชงเอง การเดินเล่นท่ามกลางอากาศยามเช้า หรือการได้ใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนบ้าน ความสุขเล็กๆ เหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่กลับทำให้เรายิ้มได้ทุกวัน ดังนั้น หากคุณกังวลว่าเงินเก็บน้อยจะเกษียณลำบาก ลองถามตัวเองใหม่ว่า จริง ๆ แล้วคุณอยากได้มากเกินไปหรือเปล่า
ถ้าลดความอยากลง ใช้ชีวิตเรียบง่าย พอใจกับสิ่งที่มี คุณจะค้นพบว่าเงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย สิ่งที่เราต้องจัดการจริง ๆ คือ ใจของเราเองต่างหาก 8. การจัดการสุขภาพ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้เรื่องเงินคือ สุขภาพ เพราะต่อให้มีเงินเก็บมาก แต่ถ้าสุขภาพแย่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ เงินก้อนนั้นก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ตรงกันข้าม หากเราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตั้งแต่เนิ่นๆ ต่อให้มีเงินเก็บน้อย ก็สามารถใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกลัวค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่จะมาพร้อมโรคภัย การดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เพียงแค่เลือกอาหารที่ดีต่อร่างกาย ลดของทอด ของหวาน และอาหารแปรรูป หันมาทานผัก ผลไม้ และโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่น ไข่ ปลา หรือเต้าหู้ เท่านี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังได้มากแล้ว นอกจากนี้การออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน วิ่งเหยาะ โยคะ หรือทำงานบ้าน ก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงโดยไม่ต้องเสียเงินไปฟิตเนสแพงๆ อีกเรื่องที่มักถูกมองข้ามคือ การพักผ่อน วัยเกษียณควรให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอ เพราะการนอนที่ดีช่วยซ่อมแซมร่างกาย ลดความเครียดและเพิ่มภูมิคุ้มกัน เมื่อสุขภาพดี สุขภาพใจก็จะตามมาทำให้ไม่ต้องเสียเงินกับการรักษาที่ไม่จำเป็น การมีสุขภาพดีไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ยังทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีคุณภาพมากขึ้น เพราะเราสามารถทำสิ่งที่ชอบ เช่น เดินทางใกล้ ทำสวน ปลูกผัก หรือเล่นกับหลานๆ ได้อย่างเต็มที่ ต่างจากคนที่แม้มีเงินมาก แต่ร่างกายไม่เอื้อให้ทำสิ่งเหล่านี้ ความสุขจึงไม่เกิดขึ้นจริง ดังนั้น หากอยากเกษียณสุข แม้มีเงินเก็บน้อย ต้องใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และเป็นสิ่งที่เงินก้อนใหญ่ก็ซื้อกลับคืนมาไม่ได้
9 เคล็ดลับสู่เกษียณสุขเงินน้อย เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ชัดว่า การเกษียณอย่างมีความสุข ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินที่เก็บได้เท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิดและการจัดการชีวิต วันนี้เรามาสรุปเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ แม้เงินเก็บจะไม่มากก็ตาม เคล็ดลับข้อแรกคือ ลดค่าใช้จ่ายคงที่ เช่น บ้าน รถ และค่าน้ำไฟที่เกินจำเป็น ยิ่งลดภาระประจำได้มากเท่าไหร่ เงินเก็บที่มีอยู่ก็ยิ่งยืดออกไปได้นานขึ้น ข้อ 2 คือ สร้างแหล่งอาหารและรายได้เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัวทำขนมขาย หรือเปิดร้านเล็กๆ ที่บ้าน สิ่งเหล่านี้ช่วยทั้งลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ไปพร้อมกัน เคล็ดลับข้อ 3 คือ ใช้เงินอย่างมีสติ ทุกครั้งที่จ่ายต้องถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นจริงหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็อย่าซื้อ เพราะการใช้เงินฟุ่มเฟือยคือกับดักที่ทำให้เงินหมดเร็ว ข้อ 4 คือ สร้างและรักษาความสัมพันธ์ เพราะความสุขที่แท้จริง เกิดจากการมีคนที่เรารักอยู่ข้างๆ ไม่ใช่การมีเงินก้อนโตอยู่คนเดียว ข้อ 5 คือ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพราะสุขภาพดีคือทรัพย์สินที่แท้จริง ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้เต็มที่ เมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน จะเห็นว่าแม้มีเงินเก็บเพียงเล็กน้อย เราก็สามารถสร้างชีวิตเกษียณที่สงบ อิสระ และเต็มไปด้วยความสุขได้ ความลับคือการปรับวิถีชีวิตให้เรียบง่าย เลือกใช้ชีวิตที่ไม่สร้างภาระ และพอใจกับสิ่งที่มี สุดท้ายแล้ว การเกษียณสุขไม่ใช่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่คือการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า หากเข้าใจหลักการเหล่านี้ แม้เงินเก็บจะไม่มาก ก็ยังเพียงพอที่จะทำให้ทุกวันของการเกษียณเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความหมาย เมื่อเดินทางมาถึงท้ายที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด เราจะเห็นความจริงสำคัญอย่างหนึ่งว่า การเกษียณสุขไม่ได้เกิดจากตัวเลขในสมุดบัญชี แต่เกิดจากวิถีคิดและวิถีชีวิตที่เราเลือก หากเรายังมองว่าความสุขต้องมาพร้อมเงินก้อนโต เราอาจไม่มีวันพอใจ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า ความสุขแท้จริง คือการมีชีวิตที่เรียบง่าย พอใจในสิ่งที่มี และไม่สร้างภาระเกินตัว เงินเก็บเพียงเล็กน้อย ก็กลายเป็นทุนชีวิตที่มีค่ามหาศาลได้ ลองทบทวนอีกครั้งว่า เราสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้มากแค่ไหน เราสามารถสร้างอาหารหรือรายได้เสริมเล็กๆ เพื่อพึ่งพาตนเองได้หรือไม่ เราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และสุขภาพเพียงพอหรือยัง คำตอบเหล่านี้จะกำหนดคุณภาพชีวิตหลังเกษียณของเรา ไม่ใช่จำนวนเงินเก็บเพียงอย่างเดียว ดังนั้น อย่าปล่อยให้ความคิดว่าเงินไม่พอมาขวางกั้นความสุขของคุณ เพราะความสุขไม่ได้ซื้อด้วยเงินทั้งหมด แต่สร้างได้จากใจที่รู้จักพอ และการลงมือใช้ชีวิตอย่างมีสติ หากคุณเชื่อว่าความสุขหลังเกษียณเริ่มต้นจากใจ ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการวางแผนชีวิต การเงิน และการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ที่จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจในการใช้ทุกวันอย่างมีค่า